ขอนแก่นเมืองเสียงคูณดอกแคนดินแดนหมอรำครับ โอปาดบูธเอ็มร้อยคือคักแท้ คือคักมากเลยครับบูธเอ็มร้อย นะครับเขียนแล้วก็ทรงตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มี ซื้อยกลังจะแถมเสื้อด้วยนะครับนี่แจกทองพี่น้องโอ้ยวาสนาข่อยสิได้น้ำมูบเนาะ นะครับแจกเสื้อสวยๆแบบนี้นะครับนี่ โอ้ยโพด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 แล้วโพดแล้ว พี่น้องเอ้ยปันสอดแจง นี่3 ซอง100 บาทนะครับมีบูธของสีจันทร์พร้อมผู้ให้การสนับสนุนหลักของหมอลำใจเกินร้อยอยาก ขาวสวยหน้าใส ผิวพรรณกระชับอ่อนกว่าวัยใช้ครีมสีจันทร์นะครับ โอปาดแม่ผู้เบิงเพิ่นเบิงคุ้มค่าอีหลีนะครับ โอปาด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 
น้ำกัน วันละ10 บาท
สาดก็ยังหลั่งไหลมาบ่เศร้าพี่น้องมันสนามเพิ่นฟังลำดีดีเนาะปูสาดแบบนี้เนาะ บ่คิดบ่ฝันว่าสิเมืองบุรีรัมย์พี่น้องสิใหม่กำลังใจหลายนะครับมาแล้วก็อย่าลืมไปไหว้ขอพรพระเจ้าใหญ่เด้อครับหลวงพ่อศรีสาวแรดพุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์ครับ เอาเลิกเอาชัยเอาโชคเอาลาภเมื่อทรงถ่ายทรงทาง เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับมื้ออื่นสิได้ถือเลขถือเบอร์นะโอ้ป้าดอีเมลค่อยนอนเฝ้าเลย นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี 1,700 ท่านครับนะครับเดี๋ยวไปเบื้องหลังเวทีบัดนี้ ทีมงานเฮาซียูกินจังไดนะครับเป็นเราไปชมหลังเวทีครับ ครับวันนี้มีซอครับหัวหน้าบอยมากับซอแอนอรดีนะครับมื้ออื่นบ่มีซอพรุ่งนี้ไม่มีไลฟ์สดนะครับให้ชมหน้าเวทีนะครับเพราะบนนท์จะหยุดไลฟ์1 วันครับฉะนั้นคืนนี้เตรียมพร้อมในการไลฟ์สดอันนี้หลังเวทีเราครับ พร้อมแล้วนะโอ้ยวาสนาเนาะ สิล้ำก่อนใดเนาะก่อนซิ่งหรือก่อนเตยเนาะโอ้ยโพดพี่น้อง โอ้ยอิจฉากูมีความหักเลยเนาะ เนี่ยครับบรรยากาศหลังเวทีก็คือเก่าครับนะครับอันนี้เป็นทีมแผนกชุดนะครับแผนกเสียบขนเป็ดขนนกความอลังการงานสร้างนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ย่ำมืออื่นไปกวาดขยะหน้าเวทีที่บนนผ้าเบิงนะครับผ้าให้ชมนะครับอันนี้ด้านหลังเวทีกว้างขวางสะดวกสบายมากเลยครับสวัสดี 1,800 ท่านนะครับ บรรยากาศโอ้แม่คอมเมนต์เพจคณะหลายบอลนอ่านประท่านไล่ตา ลายตาลายตามากเลยครับมาแล้ว อันนี้ช่าง ไฟครับกำลังติดตั้งไฟแล้วก็จอ LED นะครับ เราก็ติดตั้งระบบเมื่อนี้บริตัดระบบเวทีเลยครับเต็มวงเต็มโชว์เต็มระบบอยากเบิงล่ำเรื่องได้เบิงล่ำเรื่องครับอยากเบิงตลกอยากเบิงโอ้ยได้เบิงซูเนียลแม่เอ้ย เดี๋ยวพาไปเบิงมุมกว้าง ด้านหลังเวทีเป็นที่จอดรถนะครับรับฝากรถนะครับน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกอยู่ที่ บ่ไกลจากตัวอำเภอพุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์บุรีรัมย์ อุปาทแม่ ขนาดว่าท่านคำได้นี่ นะครับบนนว่าช่วงทำการแสดงนี่คนจะเยอะมากเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานนะครับกับงานไหว้ขอพรพระเจ้า